ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราได้ส้อมเสียงมานะคะ เพื่อนๆรู้จักส้อมเสียงไหมคะ บางคนที่ไม่ได้มาสายพลังงานน่ะ อาจจะยังไม่รู้จักส้อมเสียง ก็คือส้อมเสียงเนี่ยเขาใช้ การในการล้างพลังงานลบนะคะ ก็คือมันจะเป็นการตีขับไล่พลังงานลบนะคะ ออกไปจากบริเวณที่เราอยู่อะ ประมาณนี้ ก็คืออันเนี้ยเป็นสินค้ามาจากประเทศจีนนะคะ ก็รอสินค้าประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ1สัปดาห์กว่าจะได้ เราสั่งมาคลื่น 528 เฮิรตซ์มานะคะ ก็มันเป็น พลังงานบวกอะมันแบบว่ามันก็ขับไล่พลังงานลบได้แหละ ก็คือมัน เราก็ไม่เคยใช้ส้อมเสียงนะ แต่ว่าอันนี้เป็นอันแรกที่เราสั่งมา ลองสั่งมา เราสั่งมาอันนี้ราคา105บาทที่เราสั่งมา ก็เลยเอามาแนะนำเอามาลองตีให้เพื่อนๆดูอะค่ะว่า เนี่ย ราคาประมาณนี้มันได้เสียงประมาณนี้อะไรเงี้ย ก็ถือว่าคุณภาพเขาก็ เหมาะสมกับราคาของเขานะ105บาทแต่ก็ได้เสียงอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าดังมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความดังถามว่านานไหมก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็เสียงก็ไม่ดังมากอะไรเงี้ยก็คือตามราคาเขาอะค่ะ105บาทจากประเทศจีนนะคะ ก็เพื่อนๆถ้าใครสนใจก็ลองสั่งมาลองตีเล่นดูก็ได้ค่ะ มันเป็นอุปกรณ์ในการสายพลังงานนะคะเขาจะรู้จักกันดีว่า เป็นการขับไล่พลังงานลบ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะพลังงานลบอะค่ะที่มันเป็นพลังงานลบทุกอย่างอะค่ะโดยใช้คลื่นเสียงอันนี้มันเป็นคลื่นเสียง528นะคะ528เฮิรตซ์นะคะ ก็ มันเป็น คลื่นพลังงานที่เป็นพลังงานบวกนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้คลื่นเสียงอันนี้ ตีขับไล่ ในบริเวณที่เราจะเข้าไป นั่งทำงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้บรรยากาศตรงที่เราอยู่ตรงนั้นน่ะมันเคลียร์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็เนี่ยอันเนี้ยเราเพิ่งได้มาแล้วเราลองเอาหินตีมันก็เลยเป็นรอยๆนะตรงเนี้ยเป็นรอยๆแต่จริงๆเขามาไม่ได้เป็นรอยนะอันนี้เราสร้างรอยมาเอง <laughs> เมื่อกี้นี้อะไรเงี้ยก็มาแนะนำให้เพื่อนๆค่ะถ้าใครสนใจก็ลองสั่งซื้อมันเล่นกันได้ค่ะในตะกร้าเรามีนะคะ ก็โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะค่ะสวัสดีค่ะ